เก้า ขั้นตอนในการเตรียมเอกสารเพื่อขอวีซ่าเชงเก้นมีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าวีซ่าเชงเก้นเนี่ยมันคือวีซ่าอะไรวีซ่าเชงเก้นนั้นก็คือวีซ่าเข้ายุโรปเนาะก็คือประเทศที่เป็นสมาชิกของเชงเก้นวีซ่านั่นเองซึ่งณตอนนี้นะครับผมไปดูข้อมูลมาล่าสุดสามารถเข้าได้ ยี่สิบหก ประเทศในประเทศสมาชิกเนาะ อย่าไปจำสลับกันนะครับระหว่างประเทศเชงเก้นกับประเทศในสหภาพยุโรปเนาะเพราะว่าบางประเทศที่อยู่ในสหภาพยุโรปเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกของวีซ่าเชงเก้นเนาะ อันนี้อย่าอย่าจำสลับกันเนาะขั้นตอนการทำวีซ่าเนี่ยมันยากมากแค่ไหนผมต้องขอบอกก่อนไปเลยว่ามันก็ยากนะเพราะว่าเอกสารเนี่ยมันค่อนข้างที่แบบโอ้โหเยอะมากถือว่าเป็นการทำวีซ่าที่ค่อนข้างยุ่งยากที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาแล้วเนาะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเก้าขั้นตอนการเตรียมเอกสารการทำวีซ่าเนี่ยมีอะไรบ้างอันนี้ก็ใช้ประสบการณ์ส่วนตัวในการตอบเพื่อนๆด้วยนะครับผม อ่ะมาอย่างแรกเลยที่เพื่อนๆต้องมีนะครับนั่นก็คือแบบฟอร์มการขอวีซ่าเนาะซึ่งไอแบบฟอร์มการขอวีซ่าเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดต่างๆบาบา เยอะแยะมากมายก็เพื่อนๆก็กรอกกันไปตามที่เขาต้องการเนาะซึ่งไอแบบฟอร์มนี้เราก็สามารถที่จะขอได้ที่เว็บไซต์ของสถานทูตที่เราจะไปทำเนาะอย่างเช่นตัวผมเนี่ย ผมก็ไปเช็คข้อมูลก่อนว่าสถานทูตไหนที่เขาให้วันเยอะ อ่าอันนี้ก็จะไม่เหมือนกันเนาะเพราะผมเข้าไปดูในพันทิปไงมันก็จะมีแบบคอมเมนต์ต่างๆเกี่ยวกับการขอวีซ่าแต่ละสถานทูตซึ่งบางวิบางสถานทูตก็จะให้วันน้อยอ่าแล้วเขาแบบค่อนข้างที่แบบเข้มงวดอ่าบางสถานทูตก็ให้เยอะอ่าขอเท่าไหร่เขาก็ให้ ตามวันที่ขอเนาะอย่างเช่นในเคสผมเนี่ยผมไปขอที่สถานทูตฮังการีประจำประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนั้นผมก็ได้มาเจ็ดสิบวันอันนี้บอกคร่าวๆก่อนว่าผมได้มาเจ็ดสิบวันเนาะที่สองนะครับที่เพื่อนๆจำเป็นต้องเอาไปยื่นในวันที่ขอวีซ่าเลยนะครับนั่นก็คือตัวพาสปอร์ตนั่นเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสามรูปถ่ายหน้าเรานี่แหละ อ่ะเขาจะกำหนดว่าพื้นหลังเนี่ยจะต้องเป็นสีอ่อนเนาะก็ ใช้ประมาณสองรูปเนาะในการทำวีซ่าในการขอวีซ่าสองรูปสี่นะครับก็คือหนังสือรับรองการทำงานนะครับเราก็สามารถที่จะขอไปยังแบบอ่ะอย่างเช่นผมเนี่ยผมก็ขอไปที่อ่าบอสนะครับหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าหัวหน้างานเนาะเราให้หัวหน้างานเนี่ย เขียนออกมาเป็นหนังสือนะครับว่าเหตุผลที่ให้เราออกเดินทางในระยะเวลาที่แบบนานนี้เนี่ยเพราะอะไรเขาต้องการเหตุผลด้วยนะเออแบบมันไม่ได้ง่ายนะเขาต้องให้เหตุผลว่าทำไมอ่าคุณเนี่ยทำไมหัวหน้างานเนี่ย ให้เวลาพักร้อนนานขนาดนี้ ห้า ก็คือหนังสือรับรองจากธนาคารนะครับ ก็คือ statement นั่นเอง statement เนี่ยจะต้องย้อนหลังกลับไป หก เดือนเนาะเขาก็จะไปเช็คอ่ะ statement ของเราว่าภายใน หก เดือนนี้เนี่ยมีการหมุนเวียนเงินเข้าออกในบัญชีบ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่มีเลยเนี่ยโอ้โอกาสที่จะได้เนี่ยยากมาก บอกเลยยากมาก มันจะต้องมีเงินเข้าออกอยู่ตลอดเวลาเนาะหมายถึงว่าเงินเดือนเข้า แล้วเขาจะเช็คด้วยว่าเงินของเราเนี่ยที่กับวันที่เราขอเนี่ยมัน make sense กันหรือเปล่าเนาะเท่าที่ผมหาข้อมูลมาเนาะ วันหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในยุโรปเนี่ยคุณต้องมีเงิน สี่พัน บาทนั่นก็คือ สี่พัน บาทต่อ หนึ่ง วันที่คุณอยู่ในยุโรป อย่างที่สองนะครับที่คุณต้องขอจาก ธนาคารอย่างแรกก็คือ statement ย้อนหลัง หก เดือนเนาะอย่างที่สองก็คือใบรับรองจากธนาคารด้วย อันนี้ต้องให้ธนาคารเป็นเป็นผู้เซ็นเนาะให้พนักงานเป็นผู้เซ็นว่าเอ้ยยืน รับรับรองมาจากธนาคาร นี้นะโอเค statement เป็นความจริงนะ โอเคอย่างที่ หก ที่เพื่อนๆต้องมีนะครับ นั่นก็คือเอกสารการจองที่พักแล้วก็ตั๋วเครื่องบินนะครับ เพื่อนๆอยู่กี่วัน เพื่อนๆจะต้องมีเอกสารก็คือที่พักเนี่ยเพื่อนๆจองจากที่ไหน เพื่อนๆก็ต้องปริ้นมาทุกวันเลยเนาะอย่างผม เจ็ดสิบ วันเนี่ยผมก็ต้องมี เจ็ดสิบ อ่าผมผมก็ต้องมีรายละเอียดของ เจ็ดสิบ วันทั้งหมดเลยว่าผมเข้าพักที่ไหนบ้าง นะครับ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินเนี่ยก็จะต้องมีไปขาไปแล้วก็ขากลับเพื่อยืนเพื่อเอาไปยืนยันกับทางสถานทูตว่าเราเนี่ยจะไปวันไหน แล้วก็เราจะกลับวันไหน เอกสารตัวนี้สำคัญมากไม่มีไม่ได้เด็ดขาดเลยเนาะ อย่างที่ เจ็ด ที่เพื่อนๆต้องมีนะครับ นั่นก็คือประกันการเดินทางเนาะสำหรับผมนะครับทำที่วิริยะประกันภัยนะ อันนี้ไม่ได้มีค่าโฆษณานะเว้ยแต่ผมทำที่วิริยะประกันภัย นะแล้วประกันการเดินทางของเพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำแบบ worldwide ด้วยเนาะ worldwide คืออะไร นั่นก็คือครอบคลุมทั่วโลก around the world ไม่ว่าเพื่อนๆจะไปประสบอุบัติเหตุที่ประเทศไหนก็มีแบบเขาเรียกว่าเครือข่ายหรือว่ามีสาขาอยู่ที่ ต่างประเทศด้วยมีแบบหลายประเทศอ่ะเออเราก็สามารถที่จะคุ้มครองเราได้ตอนที่เราเกิดประสบอุบัติเหตุ ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมทำไปประมาณ สองพัน กว่าบาทต่อปีเนาะเออก็ทำไปปีเดียว วงต้องทำอย่างน้อยหนึ่งปี เนาะจะไม่มีแบบห้าเดือนหกเดือนสามเดือนไม่ได้ อย่างที่แปดที่เพื่อนๆต้องมีอันนี้แบบถือเป็น detail ที่ปวดหัวมากนั่นก็คือแผนการเดินทางนั่นเองเนาะแผนการเดินทางเนี่ยเพื่อนๆจำเป็นต้องมีเลยต้องมีทุกวันด้วยนะสมมุติว่าอ่ะอย่างที่ผมไปเดินทางมาเจ็ดสิบวันเนี่ย ในยุโรปเนี่ยที่ผมขอไปเนี่ย ผมจะต้องมีตารางการเดินทางทุกวันเลยแต่ผมขี้เกียจไงตอนนั้นแบบยอมรับมากว่าผมแบบขี้เกียจทำทุกวันผมก็เลย ใส่แค่ที่พักเท่านั้น อ่ะไม่ได้บอกเลยว่าเอ้ยวันนี้ผมไปเที่ยวไหนบ้าง อันนี้ไม่ได้กรอกรายละเอียดลงไป แต่ผมกรอกแค่วันนี้พักที่ไหน วันนี้จะเดินทางไปเมืองอะไรอ่าอ่าวันนี้จะออกจากประเทศอะไรอะไรประมาณนี้ผมบอกแค่นี้ แต่ก็มีติมานิดนึงนะจากสถานทูตเขาถามผมว่าทำไม ในแผนการเดินทางไม่มีรายละเอียดว่าวันนี้คุณไปเที่ยวไหนมาบ้างอ่ะมันจะต้องแบบดีไซน์แผนแบบขนาดนั้นเลยอ่ะเออแต่ผมขี้เกียจอ่ะผมไม่อยากทำเพราะเจ็ดสิบวันมันเยอะมากนะมาถึงอันสุดท้ายที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะครับตอนนี้ไปขอวีซ่านั่นก็คือค่าธรรมเนียมนะครับอย่างที่ผมขอนะครับก็จ่ายค่าธรรมเนียมไม่ได้แพงมากก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทเนาะก็สำหรับเจ็ดสิบวันที่ผมขอเนี่ยกว่าผมจะขอวีซ่า เข้ายุโรปได้เชงเก้นเนี่ยตอนนั้นไปประมาณสามรอบอ่ะเออไปที่สถานทูตของฮังการีประมาณสามรอบโดน reject มารอบนึงเพราะว่ารอบแรกเนี่ยผมขอไปเก้าสิบวันเต็มอ่ะอันนี้ผมบอกข้อมูลเพื่อนๆก่อนนะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปขอครั้งแรกนะจะได้ maximum เนี่ยไม่เกินเก้าสิบวันนั่นก็คือสามเดือนนั่นเอง คือที่ผมโดน reject เนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยขอเต็ม maximum เลยครั้งแรกเก้าสิบวัน แล้วเขาบอกว่าให้ไปเปลี่ยนมาคือเก้าสิบวันมันเยอะเกินไปให้ไปเปลี่ยนมาผมก็เปลี่ยนเป็นเจ็ดสิบวัน อ่าเจ็ดสิบวันปุ๊บอ่าผมก็ผ่านตรงนั้นในอันนี้คือไปในรอบที่สองนะอ่าเขาก็บอกว่าโอเคแต่ผมมาติดในเรื่องของที่พักเพราะว่าที่พักของผมมันมีผิดพลาดเล็กน้อยอ่าผมก็ต้องกลับมารอบที่สามเนาะอ่าแล้วรอบที่สี่ก็คือไปเอาไปเอาพาสไปเอาพาสปอร์ตซึ่งหลังจากที่ทำ ขอวีซ่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาให้เวลาไม่เกินสิบห้าวันเนาะก็สามารถที่จะไปรับวีซ่าได้ชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube Northvlog Channel และเพจหาตังค์เที่ยวรอบโลกด้วยนะครับในอาทิตย์หน้าเนี่ยเพื่อนๆอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับการเดินทางในเรื่องของการเดินทางเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็ใช้ประสบการณ์ของผมเนี่ยในการมาบอกมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคิดถึงการเดินทางคิดถึง Northvlog Channel บ๊ายบาย